มาทำไข่เจียวฝรั่งเศส หรือไข่เจียวซูเฟล่ฟูนุ่มกันดีกว่าครับ เป็นเมนูง่ายๆที่อร่อยมากๆ พร้อมแล้วรีบไปทำกันดีกว่า ใช้ไข่ไก่3ฟอง แล้วใช้ช้อนตักแยกไข่แดงออกครับ หาที่แยกไข่ไม่เจอ ไม่รู้ไปวางไว้ตรงไหนครับ จริงๆแล้วใช้ช้อนตักแยกไข่แดงออกก็ไม่ยากเลย ลองค่อยๆตักแยกดูนะครับ ปรุงเกลือนิดนึงประมาณปลายช้อนชา แล้วตีไข่แดงได้เลยครับ จากนั้นใช้ตะกร้อมือมาตีไข่ขาวกันต่อ ใช้เวลาตี 15 นาทีเลยนะครับ ตีผ่านไป 3 นาที โอ้โห เมื่อยแขนมากๆเลยครับ ไม่ได้ใช้ตะกร้อมือนาน แล้วก็ตีต่อไปจนไข่ขาวตั้งฟูแบบนี้เลยครับ จนไม่เหลือน้ำแล้ว เห็นไหมครับ เทยังไงก็เทไม่ออก แล้วก็เทไข่แดงตามลงไป แล้วก็ใช้ไม้พายตะล่อมไข่ขาวกับไข่แดงให้เข้ากันครับ จากนั้นก็ตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไปไม่ต้องเยอะ กลิ้งน้ำมันให้ทั่วกระทะเลย จากนั้นก็เทไข่ลงไปได้ครับ ใช้ไฟเบานะ แล้วใช้ไม้พายตกแต่งปาดไข่ให้ทั่วครับ แล้วก็ปิดฝาใช้เวลา 5 นาที เมื่อครบเวลาแล้วดูไข่ครับ โอ้โห ฟูเนียนมาก แล้วก็ใช้ตะหลิวนะครับ ค่อยๆแซะเพื่อไม่ให้ไข่ติดกระทะ แล้วก็ค่อยๆพับครึ่งไข่นะครับ ใช้ตะหลิวอีกอันนึงมาช่วยประคอง จะทำให้พับได้ง่ายขึ้น ไข่ที่ทะลักออกมานั้นคือยังไม่สุกนะครับ เราก็จะปาดเข้าไป แล้วจะปิดฝาต่ออีก 2 นาทีครับ เพื่อให้ไข่สุก นี่ไงครับ ไข่สุกเรียบร้อย นำไปเสิร์ฟใส่จานกัน โอ้โห ไข่ดูฟูน่ากินมากๆเลยครับ โรยพริกไทยลงไปซะหน่อย ปิดท้ายด้วยราดซอสพริกครับ ขาดไม่ได้เลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น่ากินไหม ไข่ฟูสวยงามน่ากินมาก ดูสิครับ ฟูนุ่มเด้งๆเลย ได้เวลากินแล้วครับงำโอ้โห ไข่นุ่มฟูมากๆ อร่อยสุดๆไปเลยครับ จัดไปอีกคำ งำนุ่มอร่อยละมุนจริงๆ ลองทำตามกันนะครับ Very good.